ไป แล้วนี่ไปไหน โหพี่เหรอโหพี่เหรอ ฮะ คนอย่างนี้แล้วหนี เท่าไหร่ แล้วมึงชนทำไม แล้วมึงหนีทำไม ฮะ คนไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาหนีอย่าอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด เรา อ้าวมา อ่ะไปตามที่ที่เบอร์อะไร ก็อย่าหนีวันหลังคนอย่าหนี เข้าใจไหมกราบรถกู เข้าใจไหม ไม่ทะเบียนรถอะไรเบอร์โทรศัพท์อะไร